สวัสดีค่ะ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนบทบาทพัฒนาสตรีของตำบลตลิ่งชัน ดิฉันนางทรงทวินแก้วอย่างดี เป็นประธานขับเคลื่อน กองทุนบทบาทพัฒนาสตรี วันนี้ เป็นโอกาสดีมากที่นักพัฒนาชุมชนมาร่วมด้วย เพื่อจะได้ปรึกษาหารือ ในตำบลของเราได้ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยตำบลตลิ่งชันมีทั้งหมด9หมู่บ้านนะคะ จะแนะนำตัวดังนี้นะคะหมู่หนึ่ง
ดิฉันนางชัชวดีศรีรัตน์ค่ะเป็นตัวแทนของหมู่ที่หนึ่งค่ะ
ค่ะสอง
สวัสดีค่ะดิฉันนางสุวัสดิ์ต้นอินนรงค์นะคะตัวแทนสตรีจากหมู่ที่2ค่ะ
ค่ะหมู่ที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะนางวนิดาประชุมนะคะตัวแทนของหมู่ที่3ค่ะ
ค่ะหมู่ที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางจุไรปาลาวุ้นค่ะเป็นตัวแทนของหมู่ที่4ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกมลวรรณประชุมค่ะ เป็นตัวแทนสตรีหมู่ห้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรวีวรรณ ขันคงค่ะตัวแทนสตรีหมู่6ค่ะ
ขอไปค่ะหมู่เก้า
สวัสดีค่ะดิฉันสมใจปล่อยตองตัวแทนของหมู่ที่9ค่ะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆนะคะที่นักพัฒ น้องเป็น นักพัฒนาชุมชนของรัฐเขตมีฟาร์มที่มาดูแลของตำบลตลิ่งชันนะคะให้มาได้มารวมด้วยนะคะซึ่งวันนี้ในฐานะที่ว่า ได้เชิญมาปรึกษาหารือกันก็เกี่ยวกับการทำงานกับโครงการของเพื่อให้ขับเคลื่อนไปของคนตำบลตลิ่งชันนะ ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนี่ยคิดว่ากลุ่มนะคะกลุ่มอาชีพของตำบลตลิ่งชันก็มีกลุ่มเครื่องแกง นะคะซึ่งว่าซื้อคือว่า มันได้หยุดพักไปชะงักนึง ตอนนี้คิดว่ามาหรือไม่กันนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ ทางหน่วยกลางของ อำเภอเขาได้จัดสรรงบประมาณมาให้เป็นเนี่ยเครื่องแกง อุปกรณ์ทำเครื่องแกงพัฒนาบทบาทสตรีกัน ซึ่งมันง่ายเนาะ เห็นไหมมันง่ายเสนอเหนนู่นนี่นั่นน้องก็มีความคิดความอ่านนะเสนอเหนพอได้ช่วยกัน
อีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้ก็คือว่าถ้าทุกคนมองแล้วคือเขาจะศึกษาดูงานกันเยอะในแต่ละปีของตัวอย่างประเทศเลยซึ่งถ้าเขามาลิ่งจานนี่ย้ายมาเลยทุเรียนอย่างเดียวพอเลยทุเรียนเสร็จใช่ไหมไปเลยเพลงของไปเลยมาเลยกลุ่มสตรีนะคิดก็คือมันจะสร้างความโดดเด่นให้ของตำบลเราไหม ซึ่งปกติก็ได้มีการอัปเกรดตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นไปในระดับหนึ่งพอทาง23อำเภอนี่ก็ยังมั่นใจนะเพราะว่าถ้าน้องเป็นบอกว่าความร่วมไม้ร่วมมือความเป็นทีมคือถ้าว่าของเราน่าจะเป็นอะไรที่ชั้นเลิศเราก็สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของเราขึ้นมาได้เอานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในตรงนี้คือ